รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hi ค่ะทุกคนแวะเที่ยววันนี้นะคะ ทีมงานแวะเที่ยวพาทุกคนมากันที่สถานที่แห่งนี้เลย จังหวัดสุโขทัยค่ะ กับพิพิธภัณฑ์สังคโลก จังหวัดสุโขทัยนั่นเองนะคะ วันนี้จะเป็นการท่องเที่ยวแบบที่คุณผู้ชมเนี่ยคาดไม่ถึงแน่นอน เพราะว่าใครหลายคนนะคะ เวลาพูดถึงพิพิธภัณฑ์ คนก็จะนึกถึงแค่เรื่องราวในอดีตเท่านั้น แต่ที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวในอดีต เพราะว่าเรื่องราวในอดีตมันมีการต่อยอดถึงปัจจุบัน และก็มีการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ ทริปในวันนี้จะเป็นความสุขของจังหวัดสุโขทัยที่คุณผู้ชมคาดไม่ถึงแน่นอน ความสุขของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้กับรายการของเราวันนี้ค่ะ แวะเที่ยวของเราวันนี้นะคะ อ้อมจะพาทุกคนมาตามหาความสุขที่จังหวัดสุโขทัย เพราะว่าสุโขทัยคือดินแดนแห่งความสุขนั่นเองค่ะ ผู้ร่วมรายการของเรานะคะ ที่จะมาไขปริศนาความสุขที่สุโขทัยอยู่ข้างอ้อมแล้วนะคะ นั่นคือพี่เดือนค่ะ พี่สาวของอ้อมเองนะคะ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สังคโลกสุโขทัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอ้อม
ค่ะ พี่เดือนค่ะ มาถึงสุโขทัยหลายคนเนี่ยอ้อมเชื่อว่าเคยมา แต่มาแล้วไม่เคยรู้ความหมายของสุโขทัยจริงๆเลยว่าสุโขทัยแปลว่าอะไรตามหลักศิลาจารึกค่ะพี่เดือน
อย่างนี้นะคะคุณน้อง คือปกติเนี่ยในเรื่องราวของคำว่าสุโขทัยเนี่ยที่เป็นเมืองการท่องเที่ยวเนี่ยบางคนก็รู้จักในนามเมืองรุ่งอรุณแห่งความสุขบ้าง
อือหือ
เมืองอ่าพระร่วงบ้างนะคะ หรือว่าเมืองที่มีในน้ำมีปลาในนามีข้าวบ้างแต่พี่เดือนบอกว่าพี่ชอบที่คุณอ้อบอกว่าเมืองสุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองแห่งความสุขนะคะ
อือหือ
เพราะว่าที่จริงเนี่ยมันอยู่ในหลักศิลาจารึกเลย อันนี้ตรงไปเลยนะคะพี่เดือนกำลังจะบอกอย่างนี้
อือหือ
ความสุขก่อนนะคะสุขโขมาจากความสุขแต่ไทยในสมัยก่อนเนี่ยสะกดด้วยสระไอทอทหารอย่างเดียวนะคะซึ่งถ้าไปดูในคำแปลเนี่ยมันแปลว่าผู้เป็นผู้ใหญ่นะคะ
อืม
หรือว่าชนชนชาติหรือว่าอิสระตรงนี้แหละที่พี่เดือนกำลังจะบอกว่าคุณอ้อมรู้ไหมว่าความสุขที่แท้จริงอะไรความสุขที่แท้จริงก็คือความอิสระไง
อิสระใช่
ใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็พี่คุณน้องก็รู้แล้วนะคะว่าที่จริงเนี่ยทำไมพี่เดือนถึงชอบ
อือหือ อยากให้พี่เดือนเล่าถึงความตั้งใจของผู้ก่อตั้งสถานที่แห่งนี้ด้วย
ค่ะอันแรกเลยก็ต้องขอบคุณของคุณอ้อมก่อนนะคะที่ที่ที่มาอยากสนใจเรื่องนี้นะคะ
อืม อือหือ
พี่เดือนบอกอย่างนี้ เวลาที่ผ่านมาเนี่ยคนเนี่ยมักจะไปคิดถึงสุโขทัยก็คิดถึงอายุ มันเก่าเท่าไร
อืม
เรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมามันเป็นมาอย่างไรเนี่ยอันนี้มันใช้ประโยชน์โดยตรงต่อคนทั่วไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือบางครั้งพอคนพูดถึงวัฒนธรรมก็งงๆ
ใช่
นะคะว่าจะพัฒนามันยังไงมันคืออะไรกันแน่นะคะเพราะฉะนั้นพี่เดือนเอาอย่างนี้ก่อนเอาเรื่องราวที่มาของที่นี่ก่อนคือคุณพ่อคุณแม่พี่เดือนเนี่ยเป็นคนสะสมนะคะศิลปะวัตถุเพราะเป็นคนเกิดที่นี่นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านเป็นชาวจีน
อ่าอ่า อ่า อ่า
นะคะท่านมีความรู้สึกว่าขณะที่ท่านอยู่ในประเทศนี้ใช้ชีวิตบนนี้มีครอบครัวที่ดีประสบความสำเร็จเนี่ยแล้วท่านมีของสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ท่านสะสมมาตลอดชีวิตด้วยความรักมันเนี่ยท่านก็อยากจะฝากมันเพื่อเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินนะคะอันนี้เป็นปณิธานอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคุณพ่อบอกว่าความที่คนไทยเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสมาสนใจเรื่องศิลปะวัตถุเพราะเราเรียนกันในหนังสือมันก็จะมีแต่เรื่องประวัติศาสตร์นะคะแล้ววันนี้คนไทยก็ยังไม่รู้จักคำว่าคุณค่ามูลค่าเนี่ยอาจรู้บ้าง
อืม อืม อ่าฮะ
สิบล้านยี่สิบล้านอาจรู้บ้างอ๋อแล้วหันหันมาเลยอย่างเงี้ยหันมองทันทีแต่คุณพ่อบอกไม่ใช่มันคือคุณค่าแล้ววันนี้ถ้าเกิดเราคิดง่ายๆกับการที่เราขายมันไปให้มันให้ชาวต่างประเทศไปสะสมเนี่ยแล้ววันหนึ่งอีกยี่สิบปีข้างหน้าถ้าเรารู้คุณค่าเนี่ยมันไม่น่าอายหรอกคะที่เราจะต้องตีตั๋วไปเครื่องบินเพื่อบินไปดูชีวิตเราเองรากเหง้าเราเองและพี่เดือนอยากเตือนนะคะคำว่ารากเหง้าเนี่ยบางคนโดยเฉพาะเด็กๆไม่อยากฟังเลยนะคะเพราะว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องเก่าเรื่องรากเรื่องอะไรเนี่ย
ใช่รู้เป็นตัวเลขอย่างเดียว อ่า อืม ดูแล้วเป็นน่าเบื่อรากเหง้าอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันแค่การเปรียบเทียบรากเหง้าจริงๆมันคือเรื่องจิตสำนึกนั่นเอง
มันคือความเป็นตัวตน ใช
นะคะแล้วจิตสำนึกเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องอยู่กับคุณตลอดไปมันคือพลังในร่างกายคุณมันคือพลังที่คุณจะไปใช้ในตัวคุณเองนั่นแหละเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าอะไรมันคืออะไรกันแน่นะคะอาจพูดไปอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
่ ใช่ค่ะวันนี้เดี๋ยวให้พี่เดือนมอบพลังกายพลังใจให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการแวะเที่ยว สถานที่ด้านหลังของเราตรงนี้เป็นสิ่งที่รวบรวมพลังตั้งแต่อดีตและส่งความสุขในปัจจุบัน เดี๋ยวให้พี่เดือนพาคุณผู้ชมเดินชมห้องกันค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะคุณน้อง
อ่า อา ตามมาค่ะ โอ้โฮ เข้ามาถึงด้านในแล้ว ขนลุกคุณผู้ชมดู
อ่าที่นี่เป็นการจัดแสดงนะคะแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราเรียกว่าพิพิธภัณฑ์เฉพาะทาง
อืม
คือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเซรามิกหรือว่าเครื่องปั้นดินเผาเท่านั้นนะคะซึ่งพิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ยจะหายากมากใน
อือฮึ
Southeast Asia นะคะเพราะส่วนใหญ่คุณอ้อมที่เห็นเนี่ยพิพิธภัณฑ์ก็จะมีแบบหลากหลาย
อืม ใช่
มีไม้มีผ้ามีอะไรรวมไปหมดนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะสิ่งที่เรามีก็คือเราสื่อสารจากศิลปะวัตถุที่เขามีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงบอกว่าไม่ใช่มาดูพิพิธภัณฑ์กันเพื่อที่จะไปดูว่ามันอายุเท่าไหร่นะคะพี่พี่เดือนบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าบางคนลืมนึกไปศิลปินที่ทำไม่ว่าจะทำวาดรูปก็ดีปั้นก็ดีเนี่ยคุณอ้อมว่าเขาใช้เวลาตรงไหนมากที่สุดไอ้เรื่องการฝีมือการวาดเนี่ยเขาได้อยู่แล้ว
ใช่ Story อือฮึ อา ใช่
เขาไม่ต้องไปผลิตกระดาษนะคะเขามีกระดาษอยู่แล้วเขาไปซื้อสีมาซื้อพู่กันมาเวลาที่มากสุดคือศิลปะที่เขาจะใส่ไปเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตัวที่เราต้องดูกันน่ะก็คือศิลปะที่อยู่ข้างในไม่ใช่เจกันพานจานโถไม่ใช่
อือฮึ ใช่ ใช่มันอยู่ที่แก่นด้านใน
แตกหรือไม่แตกไม่ใช่
เนาะ แก่นด้านในว่าเขาต้องการถ่ายทอดอะไร
นะคะ ถูกต้อง ถูกต้องแล้วพี่เดือนอยากบอกอย่างหนึ่งนะคะพอมองเข้าไปศิลปะคุณอ้อมจะเห็นอะไรมันคือที่มาของวัฒนธรรมคุณอ้อมเคยรู้บ้างไหมคะว่าวัฒนธรรมไทยในความคิดของพี่อ้อมคุณอ้อมว่าคืออะไรอะ
วัฒนธรรมคือเรื่องราวประเพณีขนบธรรมเนียมที่มีดีงามสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น อันนี้เป็นสิ่งที่เราโดนปลูกฝังมา
อันนั้นอยู่ในบทเรียนเป็นคำนิยามแต่ตอนปฏิบัติจริงทำไม่ถูก
อ้อใช่ ไม่ใช่อะ
ดีไม่ดีบอกว่าจะใส่ชุดไทยหน่อยอุ้ยตายฉันไม่มีพวกอายอุ้ยผู้ชายเป็นกายเรื่องแปลกไปแล้วเหรอ
อา อา ใช่ๆใช่
พี่เดินฟังเห็นไหม เอ๊ะถูกไหมพอเราจะใส่ชุดไทยไปเดินตลาดอุ้ย
เขิน
เออไปกันไงไม่มีกลุ่มไม่มีพวกเอ้าอุ้ยตายละนี่ปัญหานะคะพี่เดือนบอกว่าถ้าพี่เดือนบอกว่าจริงๆวัฒนธรรมไทยสร้างขึ้นมาจากความดีงามความรักความเมตตานะคะแล้วเรื่องของการอวยพรพี่คุณอ้อมจะเปลี่ยนใจไหม
อุ๊ย อา มันจริง
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าชุดไทยไม่ใช่แปลว่าอาหารไทย
ๆ อะฮะ
นะคะแต่ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาจากความปราณีตนั่นเอง
อ๋อ
นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะได้เริ่มชมกันเลยนะคะ
ได้ค่ะพี่เดือนตอนนี้น้องอ้อมตื่นเต้นมากๆแล้วนะคะ ชิ้นแรกที่เราจะเล่าเรื่องราวแก่นความเป็นไทยให้คุณผู้ชมเข้าใจนี่คืออะไรคะพี่เดือน
อันนี้ก่อนนะคะพี่เดือนยกตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นชามสังคโลกที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยอันนี้ก็คือที่เราเคยได้ยินเห็นไหมคุณน้องก็เคยได้ยิน
อา อือฮึ ใช่ๆๆ
ทุกคนก็ท่องรู้จักสังคโลกสังคโลกแต่ว่าไม่เกี่ยวอะไรคุณเลยนะคะแต่พี่เดือนบอกนี้คุณอ้อมเห็นดอกไม้ข้างในไหม
อา ดอกอะไรคะพี่เดือน ถ้ามองดีๆเนาะ ถ้าเป็นคนไม่มีความรู้เหมือนอ้อมจะมองไม่รู้เลยว่าตรงกลางคือดอกไม้
อ่านะคะ ที่จริงเนี่ยสุโขทัยเนี่ยศาสนาพุทธเจริญสูงสุด ดอกไม้ทางพุทธศาสนามีเพียงสองชนิดเท่านั้น ก็คือดอกบัว
อ่ะคุ้นหู
อีกดอกอันนั้นรู้อยู่นะคะ อีกดอกคือดอกพุตาน
ดอก อ้าว
นะคะเพราะฉะนั้น
ไม่เคยรู้มาก่อน
ดอกพุตานจะเล็กๆมาก ส่วนใหญ่เป็นดอกไม้ประดับนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เดือนจะเล่าเลยว่าทำไมเป็นดอกพุตานนะคะ
ค่ะ
ดอกพุตานเนี่ยเป็นดอกไม้พิเศษ ตอนเช้าเป็นสีขาว กลางวันเปลี่ยนเป็นสีชมพู ตอนเย็นเป็นสีบานเย็น แล้วจะร่วงหล่นไปในหนึ่งวัน คุณอ้อมเคยได้ยินคำว่าชีวิตนั้นสั้นนักไหม
เคยได้ยินบ่อยมาก
อ่าสั้นเท่าไหร่นะคะ คุณอ้อมบอกก็ไม่สั้นเท่าไหร่หรอกนะ
อืม
เพราะคุณแม่คุณพ่อก็ยังห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบละ
อ่า อ่าอือหือ
พี่เดือนบอกอย่างนี้นะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยดอกพุตานที่ร่วงหล่นภายในหนึ่งวันเปรียบเหมือนชีวิตมนุษย์ให้ดูว่ามันสั้น เพราะว่าเราลองหยุดจะหายใจสักห้านาที ไม่ว่าเข้าหรือออก
ตาย
ตายแน่นอน
อืม
ไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันก็หยุดได้หมดตลอดเวลาเห็นไหมคะ
ตาย
เขาจึงเป็นการเตือนว่าชีวิตคนไม่ได้ยืนยาวให้ทำแต่กรรมดีนะคะ เพราะเราไม่รู้ถ้าเราคิดว่ามันยาวเดี๋ยวเราไปแก้พรุ่งนี้ก็ได้เนี่ยใครจะรู้เราหยุดหายใจคืนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรักนะคะ
อ่าใช่ ใช่
ที่พี่เดือนกำลังจะบอกว่าถ้าเราทำกันดีก็เขาก็อวยพรให้คุณมีคนรักใคร่มากมาย
อ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคำอวยพรหนึ่งคำอวยพรนะคะ เดี๋ยวไปดูสิ่งที่สองนะคะ
ดอกวิตาได้เลยค่ะสิ่งที่สองของเราคืออะไร
อันนี้มีเพียงชิ้นเดียวในโลก
ว้าว
อันนี้เป็นของที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลกนะคะ คุณอ้อเห็นไหมคะว่ามันเป็นรูปอะไร
เป็นรูปบ้านนะคะพี่เดือน
อ่าเป็นรูปบ้านนะคะ พี่
ปกติไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น คืออย่างนี้ คือถ้าคนมาดูโบราณวัตถุสุโขทัยอ่ะ โดยทั่วไปจะเห็นดอกไม้กับสัตว์ ถูกไหมคะเป็นนกเป็นปลาเนี่ยบ่อยเลย
ปลานี่เห็นบ่อยอ่า
จนเป็นคลิกขึ้นชื่อเลย แต่สถาปัตยกรรมเนี่ยคนไทยไม่นิยมวาด อันนี้ก็เลยนับว่าเป็นมีชิ้นเดียวนะคะ แต่พี่เดือนอยากบอกอย่างนี้ อันนี้มันเกี่ยวอะไรกับวัฒนธรรมก่อน
อ่าฮะ
ไม่ใช่วัฒนธรรมบ้านไทยนะของล้านนาเขามีกาแลของสุโขทัยเนี่ยเขาจะเรียกบ้านลมไอ้จั่วแหลมๆนะคะ
อือหือ อ่าใช่ อ่า
ที่จริงเนี่ยพี่เดือนกำลังว่า อ่า มนุษย์เราเนี่ยนะคะแบ่งเป็นสามภูมินะคะ เคยได้ยินไหมคะ แล้วก็เรียกคนสิ่งมีชีวิตเนี่ยทุกขภูมิกับสุขภูมิ กลุ่มที่เป็นสุขภูมิคือกลุ่มที่มีความสุขมากกว่าความทุกข์
อือหือ
ไอ้กลุ่มทุกขภูมิเนี่ยก็ได้กลุ่มที่มีความทุกข์มากกว่าความสุข คนโบราณจึงเลี้ยงหมูหมาสัตว์เลี้ยงไก่เป็นอาหารเนี่ย
ไก่เกยเป็ด ใต้ถุนบ้าน
ช้างม้าวัวควายเนี่ยใต้ถุนบ้านเพื่อใช้แรงงานมันแทนเรา มันทำงานหนักและเหนื่อย
อ๋อ
แล้ววันไหนถ้าเราไม่ให้อาหารมันกินน่ะ บางครั้งไก่มันก็จิกกัน บางครั้งสุนัขก็ไปกินไก่เห็นไหมคะมันจะสุขภูมิได้ยังไง
อ่า
อย่างนี้มันทุกขภูมิชัดๆนะคะ
อ่า
ที่จริงคนโบราณเขาจะแบ่งสัตว์พวกนี้ อันนี้คือภูมินรกนั่นเอง
อ๋อ
นะคะ ตรงกลางเป็นภูมิมนุษย์ที่มนุษย์อยู่ ส่วนข้างบนเนี่ยเหมือนชฎาสังเกตนะคะ
อ่า
ไอ้แหลมๆเนี่ยนะคะ และโบราณเนี่ยเขาจะเรียกว่าจั่วพรหมพัก ก็คือเป็นที่อยู่ของพระพรหม เพราะฉะนั้นภาพรวมคือการจำลองผังจักรวาล และเป็นการอวยพรให้คนในบ้านเนี่ยอยู่อย่างปลอดภัยมีความสุขนะคะ
นอกจากการอวยพรแล้วมันสอนสัจธรรมในการใช้ชีวิตนะพี่
ถูกต้อง
ว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์เราจะเลือกอยู่ภพภูมิไหนจะอยู่อย่างสุขสบายนะคะรู้ทุกข์รู้สุขรู้พอเพียงหรือเราจะอยู่อย่างคนด้านล่าง
ค่ะ ค่ะ นี่ไงคะ อันนี้ไงคะ
อา
ถ้ารู้ก็เราก็จะเอาไปใช้แต่สมั่ยก่อนเนี่ยเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเตือนสติเขา
ใช
เขาอาจจะลืมได้เขาเดินออกจากบ้านเขากลับบ้านเนี่ยเขาก็จะนึกถึงสิ่งนี้เสมอ
เราลืม ลืมที่จะเตือนสติตัวเอง เราหลงระเริงไปกับสิ่งภายนอกจนเกินไป จนลืมว่า อ๋อ เราต้องรู้ผิดชอบชั่วดี รู้ว่าสิ่งไหนควรทำหรือไม่ควรทำ
ก็เดี๋ยวพี่เดือนจะตอบให้ละกัน
อ้อ
เป็นเป็นขมวดสุดท้ายก็จะฝากถึงคนไทยทุกคนเพราะว่าตอนนี้ขณะที่โลกมันเปลี่ยนไปในการพัฒนาทางเทคโนโลยีเมื่อประมาณ
ได้เลยค่ะ อือฮึ อือฮึ
สามถึงสี่สิบ ปีที่คุณอ้อมอาจจะไม่รู้เกิดมาทัน
อืม
ระหว่างรุ่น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 พี่เดือนหรือเปล่าเพราะพี่เดือนอยู่สองรุ่นต่อนะคะกึ่งโบราณมารุ่นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเห็นชัดเจนนะคะก็จะตอบว่าที่จริงเนี่ยเทคโนโลยีมันมีทั้งข้อดีแต่คนไม่เคยมองข้อเสียของมันและมันมีผลตามกันเหมือนคุณอ้อมกินอาหารนะคะแต่ว่าขณะที่คุณอ้อมเอาอาหารเข้าปากเนี่ยไอ้สิ่งที่ตามมาคืออร่อยหรือไม่อร่อยเลยมันไม่เกี่ยวกับอาหารถูกไหมคะอาหารเป็นแค่รสชาติ
อะฮะ อือฮึ รุ่นหนูด้วย <laughs> อืม อืม ใช่ อืม
เทคโนโลยีก็เหมือนกันเดี๋ยวพี่เดือนบอกว่าเดี๋ยวมันเหมือนกันตรงไหน
เดี๋ยวมาไขปริศนากันอ่าเป็นข้อๆไปนะอ่ะจุดต่อไปกันค่ะพี่เดือน
เดี๋ยวมาไขปริศนากัน ค่ะนะคะ
คือเข้ามาตรงนี้คือทุกอย่างมันเป็นสิ่งใกล้ตัวและเราสามารถนำไปใช้ได้จริง ใช้ได้จริงตรงไหน ใช้ได้จริงตรงความคิดของเรานี่แหละ
ค่ะพี่เดือนพยายามจะพูดอย่างนี้นะคะว่าคุณมามองด้วยตาเนี่ยคุณก็จะเห็นจานพานโถเจกันที่เขาแยกเป็นซีรีส์เป็น
อืม อือฮึอือฮึ
เป็นสัดส่วนเข้าไว้ว่าอันนี้ใส่ของแห้งอันนี้ใส่ของน้ำหรือว่าคุณอาจจะมามองว่าเออมันแปลกตาดีนะบางอย่างก็ไม่ใช้แล้วอันนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะที่พี่เดือนบอกว่าพอดูอันเนี้ยเห็นคุณอ้อมเห็นเป็นรูปกระต่ายไหม
ค่ะ กระต่ายใช่
อ่ะบางคนก็มองแค่เออมันก็น่ารักดีแปลกดีช่างทำเนาะแต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ
อ่า อ่า มันมีอะไรอยู่ในนี้
มันมี story เรื่องที่มานะคะมันเหมือนวันหนึ่งเนี่ยเกิดพระอาทิตย์ขึ้นสิบเอ็ดดวงนะคะมีนายพรานคนหนึ่งเป็นนักแม่นธนูก็ดับไปรับอาสาไปดับดวงอาทิตย์เพราะตอนนั้นที่คนจะตายว่าถ้าใครไปดับได้ก็จะให้ขึ้นเป็นกษัตริย์นะคะปรากฏก็ตามนั้นนะคะนายพรานก็มากลายมาเป็นกษัตริย์ก็มีภรรยามาในเอาเอามาเอามาในพระราชวังด้วย
ในวังด้วย
ปรากฏว่าวันหนึ่งกษัตริย์โอ้โหไม่ก่อนลำบากมากเลยกว่าจะไปหาอาหารกว่าอะไรมาได้โอ้เคยดูหนังจีนไหมพอพอเป็นกษัตริย์ปุ๊บโอ้โหอาหารเรียงมาเป็นแถวเลยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะอยู่แบบอมตะเขาก็ให้ทหารเนี่ยออกไปยาหายาอายุวัฒนะมาส่วนภรรยาในพานไม่เคยมีความสุขเลยตั้งแต่ย้ายมาอยู่ในวังเพราะยังชอบชีวิตที่มันเป็นอยู่กับธรรมชาติมากกว่า
เป็นนายพรานอืม เต็มโต๊ะเลย อืม
นางก็ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตในอุทยานนะคะพอวันหนึ่งทหารรู้เนี่ยว่าเอายามาได้แล้วปุ๊บเนี่ยก็เอามาถวายปุ๊บเนี่ยนางก็เลยเข้าท้องพระโรงด้วยปรากฏว่าพอนาง
อ่ะ
เห็นยาปุ๊บนางแย่งยาวิ่งหนีเลยเพราะรู้ว่าถ้าเกิดให้นายพรานคนนี้อยู่นานที่เป็นกษัตริย์เนี่ย ประชาชนก็เดือดร้อนเพราะว่าโอ้โหใช้ชีวิตอย่างผาสุกอะไรทำนองเนี้ยนะคะก็ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนางจึงแย่งยาวิ่งเข้าไปเลยแต่ความที่นางไม่รู้ทิศทางวังไปทางไหนอะนะคะนางก็เลยวิ่งไปที่คุ้นเคยก็คือในอุทยานของนางปรากฏว่าก่อนที่นางจะล้มลงแล้วกษัตริย์ที่ตามมาจะจับได้เนี่ยนางนางยัดยาเข้าปากตัวเองเลยนะคะ
อ๋อ ใช่อยากได้อะไรเราก็ต้องหาให้หาให้ อุทยาน อืม
แล้วก่อนที่กษัตริย์จะแตะตัวนางเนี่ยกระต่ายเพื่อนนางที่มีสามขาพิการเป็นเพื่อนเล่นกันทุกวัน
อ่า
รับนางขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์มันจึงเป็นการอวยพรนะคะให้กับผู้ใช้ในอดีตที่ไปที่ไหนเช่นคุณจะไปปกปกครองเมืองที่ห่างไกล ผ่านป่าผ่านเขาซึ่งมีสัตว์ร้ายด้วยมีโจรผู้ร้ายด้วยเนี่ยหรือต้องไปปกครองคนที่หลากหลายวัฒนธรรมซึ่งมันยากมากเลยเนี่ยเขาก็จะให้ไปอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเอง
อะฮะ นี่คือกระต่ายที่เป็นเพื่อนของฉางเอ๋อนั่นเอง
นั่นแหละเพราะนั้นสัญลักษณ์กระต่ายทั้งหมดเนี่ยในสมัยสุโขทัยเนี่ยเขาไว้เพื่อการอวยพร
อ๋อ อวยพร
ทุกๆอย่างอวยพรหมดเลย เมื่อกี้ที่ผ่านมาเราเห็นว่าคนไทยใช้ชีวิตตั้งแต่ลืมตาจนหลับตาเขาใช้กันยังไงแต่อาจจะไม่ละเอียดนะคะถ้าในละเอียดต้องมาเองถูกต้องเพราะ
อือฮึ ใช่ อะฮะ อยากละเอียดต้องมาที่นี่ต้องมาที่นี่อา
เยอะมากนะคะแต่ที่พี่เดือนบอกว่าพอถึงถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยบรรพชนได้เลือกอ่าเอกลักษณ์สี่ประการไว้ให้นะคะประการที่หนึ่งคือนับถือศาสนาพุทธลัทธิลังกาวงศ์ซึ่งปัจจุบันเราก็ยังนับถือกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยนะคะ
อือฮึๆ
อันดับที่สองเนี่ยคือภาษาที่เรามีภาษาไทย
ภาษาไทย
อันดับที่สามคืออัตราการแลกเปลี่ยนที่เราใช้เงินบาทเห็นไหมคะว่าเราก็ใช้เงินกีบพม่าก็ใช้จาสเราจึงแตกต่างต่อให้หน้าตาเราเหมือนกันนะคะอีกอย่างสุดท้ายก็คือวัฒนธรรมแต่ที่มาถึงตรงนี้เนี่ยพี่เดือนจะบอกว่า
ใช่ อือฮึ อา
เขาเตือนอะไรเพราะว่าสัตว์อันนี้เนี่ยถ้าไม่เชื่อมันก็กลายเป็นเรื่องที่ อ่าคนไม่สนใจเพราะว่า
อืม
มันพิสูจน์ไม่ได้นะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าตัวมะกรไม่ใช่มังกรนะคะ
ค่ะ มะกรมังกรอาเป็นเป็นมะกร
ไม่ใช่มะกรมอม้ากอไก่รอเรือ
อา
นะคะ ด้วยประวัติของมันเนี่ยพ่อมันเป็นพญานาคแม่มันเป็นมังกรพอผสมกันหน้ามันเหมือนมังกรแต่หางมันเป็นปลาเหมือนพญานาคเพราะฉะนั้นตอนคนไทยเข้าวัดคนไทยแยกไม่ออก
เป็นพญานาคอ๋อ ใช่
นะคะให้สังเกตที่ขาเพราะพญานาคมันมีขาไหม
ไม่มี
อ่าเห็นไหมอันนี้ง่ายแล้ว
อา
นะคะตอนนี้เริ่มง่ายแล้วถ้าไม่รู้เพราะว่าตอนทำศิลปะผสมกับสัตว์ในหิมพานต์เนี่ยมันทำเป็นอะไรก็ได้
ใช่ ใช่
นะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวพี่เดือนอยากบอกก่อนนะคะว่าหิมพานต์เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องไปเคยเห็นแล้วเราต้องเชื่อหรือไม่เชื่อ
อือๆๆอือฮึ
แต่มันเป็นความเชื่อในอดีตเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเคยสังเกตไหมคะไปวัดเนี่ยจะมีสัตว์สองตัวนี้อยู่ข้างหน้าอาจจะเป็นมะกรมั่งแต่ถ้าเป็นของพญามังรายเนี่ยร่วมยุคสมัยสุโขทัยจะเป็นตัวมอม
อา ใช่ อาใช่ๆตัวตัวมอมน้องอ้อมอยู่อยู่เหนืออยู่พะเยาจะจะจะเห็นบ่อย
เคยได้ยินไหมตัวมอมตัวมอม อ่าเป็นตัวมอม นะคะแต่หลังอยุธยาหลังจากสองอาณาจักรนี้ล่มสลายเสื่อมสลายลงเนี่ยอยุธยาเนี่ยเริ่มเป็นพญานาคหมดเลย่
ใช
นะคะล้านนาเนี่ยถึงจะมีมะกรกับตัวมอม
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องของการสอนแต่พอพญานาคปุ๊บมันแค่เป็นส่วนเกี่ยวข้องว่าเกี่ยวกับพุทธเจ้าไอ้แล้วมะกรล่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเห็นภาพมะกรคาบนาคอยู่
อา
ถูกไหมคะมันเอาเขี้ยวกัดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนาคเนี่ยคือคนเพราะฉะนั้นมะกรเนี่ยมาจากภาษามคธ แปลว่าอุปทาน ตัวมันแปลว่าอุปทานพอคนได้ความรู้ปุ๊บเนี่ยมันก็คลายตัวออกมาจากความโง่
อา
แต่ความโง่ก็ยังเอาเขี้ยวกัดมันอยู่เพราะอุปทานมันคืออะไร อุปทานคือความอยากทั้งหมดการปรุงแต่งทั้งหมดของมนุษย์อยากได้อยากมีอยากมีเงินอยากมีรถ
อืม ใช่
คาดหวังอยากจะสอบได้ที่นู่นที่นี่พี่เดือนถามว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องจากโลกนี้ไปเนี่ยเราเอาเอาอะไรไปได้บ้าง
ใช่ใช่ใช่ อืมเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง
ใช่ไหมคะแล้วเราจะเอาชีวิตของเราไปแลกกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยบางคนบอกผิดหวังแล้วก็ฆ่าตัวตายหรือคิดสั้นหรือความบีบคั้นของโลกทำให้เราอยู่บนโลกนี้ไม่ได้คิดผิดนะคะ
อืม อืม อืม
เพราะตายไปเราก็อะไรไปไม่ได้ให้หันกลับมาดูเมื่อก่อนหรือตัวหม่อมเพราะว่าหม่อมก็สอนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าประโยชน์มันไม่ได้ว่ามันคือตัวอะไรประโยชน์ที่มันฝากให้เราเนี่ยเขาอยากให้เรามีความสุข
อือหือ อ่า อ่าฮะ อ่า ใช่
อย่าไปยึดอยู่กับสิ่งนั้นนะคะ
อือหือ คุณผู้ชมคะไม่นึกนะคะว่ามาพิพิธภัณฑ์จะมีกิจกรรมให้ทำด้วยทำไมพี่เดือนถึงหากิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มาทำที่นี่คะ
อยากให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสจริงๆว่าคนบางครั้งไม่เคยทำศิลปะไปยึดติดอยู่ตอนครูให้คะแนน
ใช่
ฉันทำไม่สวยฉันเลิกทำเลย
อือหืออือหือ
นะคะสุดท้ายหายไปตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะคะเพราะนั้นศิลปะเนี่ยคุณค่าไม่อยู่ที่ที่ผลผลิต
<laughs> อือหือ
นะคะเพราะเราไม่ใช่ศิลปิน
ใช่ วันนี้เราจะมาร่วมสร้างพระด้วยกันทุกคนมาปั้นก่อนเลย ทุกคนจะได้สัมผัสเด็กๆก็มาทำกิจกรรมที่นี่ได้มาได้ทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่สนุกค่ะ
อ่า อ่ะทำยังไงต่อดีคะพี่เดือน
แน่นๆอ่ะแล้วก็บีบมันให้เท่ากับรูปประมาณอย่างเงี้ย
อ่ะอ้อม
อ่า อ่าได้แล้วใช่ไหมคะอันนี้เเป็นพระปางนาคปรกนะ
สินีนาฏ นี คุณผู้ชมคะนี่คือความน่าสนใจของพิพิธภัณฑ์สังคโลกชั้นหนึ่งเท่านั้นนะคะกับความรู้ที่รวบรวมเอาไว้และตรงนี้คือกิจกรรมความสุขที่เราสามารถจับต้องได้ตอนหน้าตอนต่อไปซีรีส์ที่สองของเราเราจะพาคุณผู้ชมขึ้นชั้นสองกันพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับงานอาร์ตของที่นี่สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนที่สองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ